อ่า ไอเป็นเครื่องที่ว่าลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับพี่น้องสามเครื่องนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละตัวครับผมจะแนะนำที่ว่ารายละเอียดให้ครบหมดปุ๊บทีเดียวแล้วผมยังที่ไปตัดใหม่รวดเดียวจบเลยนะครับผมนะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาล่ะคลิปจะได้บ่ยาวนะครับผม เอ่อเดี๋ยวก่อน <laughs> ผมต้องเบิ่งหนังสือก่อนว่าผมผมจำบ่ได้ว่าเครื่องผู้ใดเป็นเครื่องผู้ใดนะครับว่าเครื่องส่งมาซ่อมมันหลายครับทั่วประเทศไทยเนาะแต่ว่า <laughs> เอ่อเริ่มจากตัวที่เขียวกันเนาะ ตัวเครื่องไอ้ตัวนี้เดี๋ยวก่อน ตัวไอ้ยังไงตัวสกีนะครับ เครื่องตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นของคุณ คุณอย่างไรเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน เอ่อเป็นของคุณสุเอ่อสุธิมาเนาะคุณสุธิมาชลบุรีครับแต่ว่าเพิ่นส่งมาสองเครื่องครับเพิ่นส่งมาไอ้กับตัวหนึ่งเป็นของไอ้ อืมคาว่าเนาะเออ แต่ว่าผมสอบยังบ่แล้วครับแต่ว่าผมจะลองมาตัดใหม่ให้เบิ่งก่อนนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเครื่องตัวนี้ก็ผม คือว่ามันสตาร์ทบ่ติดครับผมเลยจัดการไอ้เช็คระบบน้ำมันให้เมิดครับผมเปลี่ยนสายน้ำมันให้ระบบแยกน้ำมันเฮ็ดให้เมิดครับล้างครับโบเปลี่ยนผ้าปั๊มครับโบให้เมิดเด้อ แล้วก็เพิ่นว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไหลออกตลอดผมก็จัดการอุด คือว่ามอง มองมองไอ้มองสายที่ว่ามันเข้าเข้าทางเนี่ยมันหลวมครับนะผมก็เลยจัดการอุดแล้วก็เปลี่ยนว่าง่ายดัดแปลงให้เมิดแล้วล่ะ <laughs> สรุปเลยง่ายๆนะครับอ่ะตัวนี้เนาะ อ่ะต้นต่อไปครับ ต่อไป อ่านิเวศสี่แปดแปดพาดนี่ของคุณอย่างนี้ ของคุณชริรัตน์นะครับชริรัตน์นครพนมคุณชรินรัตน์นี่เป็นซื้อของลูกสาวเขาละมั้งครับอืมลูกสาวเขาครับคุณชรินรัตน์นะครับเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดคลิปอีกเบิ่งแน่ครับ ผมก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปเบิ่งครับ เพิ่นส่งมาให้ผมนะครับเพิ่นว่าสตาร์ทไม่ติดเลยเพิ่นว่าบ่ติดเลย อ่าตัวนี้บ่ได้แก้ไขอย่างไรครับผมมาฮอดมันก็จัดการไอ้ ปรับเข้าบูใหม่ครับนะที่ว่าฟังเดี๋ยวเอาหน้าเข้าใกล้ๆก่อน <laughs> แนมเป็นคมรอ <laughs> เออ ไอ้สี่แปดแปดตัวนี้บ่ได้บ่เฮ็ดอย่างหลายเลยครับนี่นะ คุณชรินรัตน์นะครับฟังดีๆครับ มาถึงปุ๊บผมก็จัดการอ่าถอดของของอากาศมากอ่ะอารมณ์เป่าปอดปอดปอดนิดๆหน่อยๆแล้วก็แล้วก็ปรับจูนขบวนไหมครับ <laughs> ก็แค่นั้นเอง แล้วก็เติมน้ำมันสตาร์ทตีเลยแล้วก็แห้งดีครับอ่าส่วนท่อลมอย่างอย่างนี้ผมผมเลือถอดเค้กเมื่อละมันมันปกติมันมันว่าได้เป็นอย่างครับท่อลมก็ไม่ขาดนะครับ อ่าชุดเสือสูบแว่นลมสูบกายังดีๆอยู่นะครับนะคุณชริรัตน์นะครับเดี๋ยวสิตัดมาให้เบิ่งได้ออ่าครับผม <laughs> เงินไหล อ่าต่อไปครับผมต่อไป ต่อไปเครื่องไอ เครื่อง NewWest ซีไอหกหกแปดไอของคุณ ของคุณยุทธพงศ์นะครับคุณคุณยุทธพงศ์นี่ส่งมาสอมจะรอบแบบนี้ <laughs> อ่าตัวนี้นี่เป็นอย่างน้อยเดี๋ยวผมคิดเริ่มก่อนผมคิดก่อนเด้อครับเป็นอย่างน้อยหน่อยนะครับตัวนี้นะครับหกหกแปดแปดไอครับ ตัวนี้เอ่ออ๋อจำมาแล้ว คุณยุทธพงศ์เพิ่นบอกว่า เอ่อคุณยุทธพงศ์อยู่ใส่ก่อนลืมเหรอ คุณยุทธพงศ์ คุณยุทธพงศ์อยู่หนองบัวลำพูนะครับนะ โอ้ลืมบอก คุณชลินลาดอยู่นครพนมเด้อคุณยุทธพงศ์อยู่หนองบัวลำพูครับ ส่วนคุณสุที่มาเนี่ยอยู่ชลบุรีโอเค อืม เอ่อ คุณยุทธพงศ์มันบอกว่าเพิ่นเอ่อ เพิ่นตัดไม้ไปมอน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 ว้าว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 พนะว่า มันเล็งบ่ขึ้น <laughs> มันมันตัดในภาคนึงมันก็บอกบอกบอกอันนี้ผมก็เลยมาแก้ไขถอดเช็คเบิ่งสไตล์การสอบของผมบ่ต้องห่วงดอกผมเช็คเมื่อแหละครับเช็คเมื่อถึงระบบแหละเช็คเบิ่งระบบแรงอัดระบบไฟระบบน้ำมันครับผม อ่าระบบแรงอัดก็ดีเนาะมันเครื่องใหม่เนาะมันบ่มีปัญหาดอกแล้วก็เครื่องตัวนี้เอ่อเคยซ่อมทีนึงส่งใหม่ผมซ่อมอ่าผมเปลี่ยนชุดลูกสูบแหวนลูกสูบให้เรียบร้อยเห็นบ่แรงอัดก็ยังดีอยู่ ผมก็เลยเช็คระบบน้ำมันก็ดีครับ อ่าก็เลยมา แก้ไขที่ระบบไฟปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่เองครับคุณยุทธพงศ์ สวิตครับ ผมเคยลงคลิปให้เบิ่งแล้วเด้แต่ว่าผมบ่บ่ได้ระบุว่าเป็นเครื่องของผู้ใดนะครับนะ อ่าผมแก้ไขสวิตช์นี่ให้นี่สวิตช์ที่ว่ามัน มันไอ้มันปิดขึ้นบ่สนิทไงครับอืมตัวนี้ตัวนี้มันกดอยู่นี่ฝาครอบด้านบนมันกดอยู่ เวลาเขาเร่งเครื่องไปสักพักเนี่ยอ๋อ ตัวนี้มันค่อยเลื่อนลงไงนี่ครับนี่เลื่อนลงแล้วมันกระดับนี่ละคลิปนั่นละคันผู้ใดเบิ่งก็สิจำได้เนาะ ครับแล้วก็แล้วก็เช็คระบบไฟให้ครับ พวกหัวเทียนหมกค่อยผมก็เช็คถอดผมก็เอามาเห็นถอดถอดเช็คอ่าตั้งให้ใหม่ได้ครับนะระบบค่อยไฟก็เฮ็ดให้ใหม่ ครับโอเคครับผมมา เอาเอาไปที่เริ่มที่โดนเลยเนี่ยกะทีมาลองตัดเบิ่งโอ้เรื่องบอกไป เอ่อคลิปนี้ผมใส่บาร์ บาร์ของตัวของ NewWest นะพี่น้องนี่ครับ บาร์ของตัวของ NewWest ขนาด สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วอันนี้บ่ถึงสิบสองนิ้วได้เนี่ย สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วครับขาดอยู่สองมิลบ่สี่ฮอดอ่าสิบสองนิ้วครับผมถูกต้องตามกฎหมายเลยทีนี้ตัดได้สบายใจเลยครับเจ้าหน้าที่บ่ฮอดนี่โยนเครื่องให้เบิ่งเลยครับ <laughs> บ่ต้องย่านเลยทีนี้ เอ่อบัดทีนี้ก็อันนี้ผมใส่โซ่เป็นไอ้ เป็นโซ่ที่ว่าผมเอามาขายอะไรพี่น้องที่ว่าผมตัดได้เบิ่งงวดก่อนพูดนะครับนี่ โซ่โอริกอน รุ่นใหม่ผมเอิ้นรุ่นใหม่นะครับ <laughs> มันมันคุ้มดีนะครับผมนี่ โซ่โอริกอนครับผมโซ่กลางอ่ะ มามาลุยกันเลยดีกว่า ผมสี ผมเสียวบานโซ่เดียวนี่เปลี่ยนสลับทั้งอัน ทั้ง NewWest สี่แปดแปดแล้วก็ทั้งโตสกิตัวนี้นะพร้อมนะครับ แต่ว่าตอนเปลี่ยนบาร์เนี่ยผมผมจะตัดต่อภาพออกไปผมที่ได้คลิปมันสั่นลงเอาตอนตัดอย่างเดียวเลยปัดปัดว่ารูเดียวจบอ่ะครับผม ไปดูกัน โอ้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวขากล้องไปน้ำก่อน นี่ครับมาลุยกันเลย เอาจากสี่หาปากพอเนาะ นั่นพ่อ <laughs> นี่ยังยังมานั่งยิ้มอยู่นี่บ่เต้ ไอ้เครื่องตัวนี้ครับผมประกอบมาแล้วกำลังว่าสิตัดใหม่ครับนี่ <laughs> แต่ว่ายังยังบ่ได้ตัดเลยครับพอดีว่าโทรศัพท์ดังกริ๊งครับลูกลูกค้ามาซื้อของนะครับมาไปอย่างหลายเลย ก็ต้องฟ้าวครับมาบ้านครับมาขายของเอาเงินก่อนนะ สรุปเลยสรุปเลยก็คือว่า เครื่องตัวนี้บริตัดทำครับผมบริตัดทำแต่ว่าประกอบบาร์เตรียมพร้อมไว้แล้วครับ แต่ว่าบริตัดครับก็ต้องขออภัยนะครับบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ก็โอเคครับก็ ผมก็ <laughs> สรุปแค่นี้เนาะเดี๋ยวผมจะ จัดการเอาเอาโล่มาเป่ามันเป็นที่มาฉีดล้างให้ครับ แล้วก็สิจะส่งกลับให้นะครับนะจะจัดส่งกลับให้นะครับสำหรับ เครื่อง NewWest หกหกแปดแปดกับสี่แปดแปดพันนะครับผมนะ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าบ่ได้ ตัดเบิ่งนะครับเนาะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ